เป็นวันหนึ่งที่ฉันจะต้องคิด ออกเดินทางในเช้าวันอาทิตย์ พอดูอีกทีก็เหมือนแผนที่ผิด คิดว่าใจเย็นมันยังไม่เป็นไร เดินไปอีกทีมีป้ายระวังหมา มองไปอีกทีเพิ่งเห็นว่าโดนกัดลา โอ้ยเซ็ง เหี่ยวเหมือนเฟรนช์ฟราย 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 ฉันคิดว่ามันคงเหี่ยวเหมือนเฟรนช์ฟราย เหี่ยวเหมือนเฟรนช์ฟราย ฉันคิดว่ามันเป็นวันที่ฉันห่อเหี่ยว วันที่ฉันห่อเหี่ยววันนี้ฉันจะทำอะไรก็ไม่มีแรง วันที่ฉันห่อเหี่ยว วันนี้ฉันห่อเหี่ยววันนี้ฉันจะทำอะไรก็ไม่มีแรง แวะกินไอติมที่ร้านของลุงชิด คิดในใจคือช็อกโกแลตชิพ มองดีดีก็เห็นว่ามันปิด คิดว่าใจเย็นมันยังไม่เป็นไร เดินต่อไปเกือบจนถึงหมอชิต มองอีกทีบนฟ้ามืดสนิทลา โอ้ยเซ็ง เหี่ยวเหมือนเฟรนช์ฟราย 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 ฉันคิดว่ามันคงเหี่ยวเหมือนเฟรนช์ฟราย เหี่ยวเหมือนเฟรนช์ฟราย เหี่ยวเหมือนเฟรนช์ฟราย ฉันคิดว่ามันคงเหี่ยวเหมือนเฟรนช์ฟราย เหี่ยวเหมือนเฟรนช์ฟราย ฉันคิดว่ามันเป็นวันที่ฉันห่อเหี่ยว วันที่ฉันห่อเหี่ยววันที่ฉันจะทำอะไรก็ไม่มีแรง วันที่ฉันห่อเหี่ยว วันนี้ฉันห่อเหี่ยววันนี้ฉันจะทำอะไรก็ไม่มีแรง หายเหมือนเฟรนเฟียว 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 หาย เหี่ยวเหมือนเฟรนช์ฟราย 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 หาย หายเหมือนเฟรนเฟียว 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 หาย เหี่ยวเหมือนเฟรนช์ฟราย หายเหมือนเฟรนเฟียว เหี่ยวเหมือนเฟรนช์ฟราย หาย